JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ระดับกึ่งไร้ตัวตน ยังชี้ฉวยโอกาสจากสถานการณ์นี้และบุกทะลวงแนวป้องกันทั้งหมด จอมเทพผู้ชั่วร้ายล้มลงและหยางฉีก็กลืนกินสมองของเขาจนกระทั่งในที่สุดเขาก็ทะลุทะลวงระเบิดความเป็นเทพของราชาของเขาพลังที่ปล่อยออกมาจากการระเบิดของความเป็นเทพของเขาเชื่อมโยงกับโลกนิรันดร เมื่อนั้นทุกคนในจักรวรรดิจะสัมผัสได้ถึงพลังแห่งความก้าวหน้าในหัวใจของพวกเขา ทุกที่ทั่วจักรวรรดิดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความตื่นเต้น พวกเขารู้ว่าตอนนี้จักรพรรดิของพวกเขาเป็นปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะไม่อ่อนแอและไม่มีที่พึ่งอีกต่อไป ในที่สุดพวกเขาก็เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และงดงามอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามความผันผวนของการระเบิดไม่ได้ไปไกลเกินขอบเขตของโลกนิรันดรไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในและนั่นเป็นสถานการณ์ที่ไม่เหมือนใครตามปกติแล้วผู้ทรงอำนาจจะสัมผัสได้ถึงการขึ้นสู่สวรรค์ของปรมาจารย์ใหม่กึ่งไร้ตัวตนและจะเข้ามาตรวจสอบ แต่หยางฉีไม่ต้องการให้ข่าวแพร่กระจายออกไป ตอนนี้เขาอยู่ในระดับกึ่งไร้ตัวตนไม่มีสิ่งใดที่จอมเทพผู้ชั่วร้ายสามารถทำได้เพื่อต่อสู้กลับ เมื่อหยางฉีซึมซับสมองของเขาเขาถึงระดับเต็มที่ร้อยเท่าจากเมื่อก่อนพลังจิตใจเวทมนต์และเทคนิคนักพรตเต๋าของเขาถูกปลดปล่อยออกมาทั้งหมดราวกับว่าประตูระบายน้ำถูกเปิดออก อากกจอมเทพผู้ชั่วร้ายกรีดร้องข้าจะไม่ตายข้ากำลังจะเข้าสู่สถานะพิเศษซึ่งจะเป็นฝันร้ายสำหรับเจ้าข้าจะตามหลอกหลอนเจ้าตลอดไปจนกว่าข้าจะได้ครอบครองเจ้าเป็นไปไม่ได้ที่จะกำจัดปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนออกไปอย่างแท้จริงวิธีเดียวที่จะทำได้คือบุกเข้าสู่ระดับไร้ตัวตนเต็มรูปแบบ ในที่สุดเสียงของจอมเทพผู้ชั่วร้ายก็จางหายไป หยางฉีจมดิ่งลงสู่การไตร่ตรองอย่างเงียบงันควบคุมพลังของเขาร่างกายของเขาแทบจะมองไม่เห็นราวกับว่ามันหายไปนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับกึ่งไร้ตัวตนร่างกายไม่ได้อยู่เฉพาะจิตที่ไม่ตายและเป็นนิรันดร์และจะยังคงอยู่แน่นอนความผันผวนของพลังอันยิ่งใหญ่สะท้อนออกมาจากใจและความคิดครอบคลุมช่องว่างระหว่างสิ่งที่เป็นจริงและสิ่งที่เป็นมายา ผนึกกองทัพเทพรูปร่าง ผนึกกองทัพเทพใหม่ปรากฏขึ้นในมือของเขาแม้ว่ามันจะเล็กและสลัวแต่นั่นเป็นเพียงเพราะมันเป็นรูปแบบตัวอ่อนในเวลาเดียวกันผู้สีทองก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าผากของตุลาการจอมปราชญ์ทุกคนพวกเขาดูอ่อนแรงและไม่สามารถเทียบได้กับผนึกกองทัพเทพที่แท้จริงราวกับว่าพวกเขาเป็นเพียงภาพวาดล้างหมึกธรรมดาธรรมดาที่พรรณนาถึงฉบับที่จริงแต่พวกเขาอยู่ที่นั่น ตุลาการกำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรูปแบบและโครงสร้าง ความสามารถในการคาดคะเนของหยางฉีเพิ่มขึ้นหลายเท่าและตอนนี้เขาสามารถมองเห็นทุกด้านที่ตุลาการจอมปราชญ์ยังบกพร่องอยู่แม้ว่าผนึกกองทัพเทพขนาดเล็กบนหน้าผากอของพวกเขาจะยังไม่สมบูรณ์หรือแข็งแกร่งเท่ากับหนึ่งในหมื่นของฉบับที่จริงแต่พวกเขาก็ยังทำให้ตุลาการแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากในแง่ของความกล้าหาญในการต่อสู้ในไม่ช้าพวกเขาจะเข้าใกล้ระดับผู้นำเทพ หยางฉีลุกขึ้นยืนด้วยความยินดีที่ตุลาการได้ก้าวไปสู่การมีอำนาจมากขึ้น ตอนนี้เขาอยู่ในระดับกึ่งไร้ตัวตนเขาสามารถเห็นทุกอย่างชัดเจนและละเอียดมากขึ้นพื้นฐานการบ่มเพาะของเขาแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงทำให้ระดับการต่อสู้ใหม่บรรลุได้ง่ายขึ้นมากในความเป็นจริงเขากำลังเข้าใกล้จุดที่เป็นทั้งผู้รอบรู้และมีอำนาจทุกอย่าง ระดับพลังจิตของเขาใกล้ถึงเก้าแสนล้านทำให้เขาใกล้ถึงระดับล้านล้าน เขาอยู่ในระดับที่สูงกว่ามหาปุโรหิตมากแล้วมันเป็นสิ่งที่หายากมาก ตอนนี้เขาอยู่ในระดับกึ่งไร้ตัวตนหมายความว่าเขาเหนือกว่าปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนคนอื่นๆที่เคยมีมาแม้กระทั่งอดีตผู้นำแห่งทวยเทพ ในแง่ของความกล้าหาญในการต่อสู้เขาคืออันดับหนึ่งในโลกทวยเทพอย่างไม่ต้องสงสัยในความเป็นจริงมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่ฉานฉานจะเอาชนะเขาในตอนนี้ในเวลาเดียวกันตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าฉานฉานคืออะไร เงี้ยวเงี้ยวทันทีที่หยางชีถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนฉานฉานก็พูดเป็นภาษาที่ดังขึ้นทำให้ชัดเจนว่ามันจำได้ว่าหยางฉีเป็นตัวตนที่อยู่ยงคงกระพันในไม่ช้าหยางฉีจะต่อสู้กับศัตรูที่แท้จริงของเขาซึ่งเป็นแก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้า ปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนเป็นภัยคุกคามต่อแก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้าและมองว่าพวกเขาทุกคนเป็นศัตรูแม้แต่สวรรค์ที่ภาคภูมิใจก็เป็นข้อยกเว้น ถึงเวลาแล้วที่จะต้องช่วยเหลืออาจารย์หยางชีคิดหันและมุ่งหน้าไปยังทิศทางของตูกูผู้อยู่ยงคงกระพัน ตอนนี้ร่างกายของตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันมีขนาดเท่าคนปกติแต่เมื่อเขาหายใจออกจากกระวานย่อยและระนาบของการดำรงอยู่ก็ปรากฏขึ้นคล้ายกับที่สุสานอันยิ่งใหญ่ได้ขับโลกอมตะออกมา จากไปแล้วแก่นแท้ของโลกเทพ ตอนนี้หยางชีอยู่ในสภาพที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงนิ้วของเขากางออกกว้างในขณะที่เขาส่งพลังอันไร้ขอบเขตไปยังตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันหนุนหลังด้วยพลังเต็มเปี่ยมของปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตน แต่ เขาจับรอยผนึกในตัวอาจารย์ของเขาอย่างแรงและต่อมาพวกมันก็กระตุกราวกับว่าจะหนีไปอย่างไรก็ตามหยางฉีไม่ปล่อยให้พวกเขาแต่ค่อยๆหลอมรวมพวกเขาเข้ากับตัวเขาเอง จากนั้นเขาก็โบกนิ้วส่งพลังมหาศาลอีกครั้งใส่ตูกูผู้อยู่ยงคงกระพัน เจตจำนงของอาจารย์ของเขาพลุ่งพล่านและเสียงของเขาก็สะท้อนออกมาจากภายในประตูในที่สุดข้าก็กลับมาแล้วเจตจำนงของข้าถูกผนึกโดยแก่นแท้ของโลกเทพเจ้าเป็นเวลาหลายพันล้านปี แต่ในที่สุดข้าก็กลับมาได้ ทุกอย่างสั่นสะเทือนในขณะที่ตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันลืมตาขึ้นอย่างช้าๆจากนั้นด้วยความพยายามอย่างมากที่ดูเหมือนจะลุกขึ้นยืนชั่วครู่หนึ่งเขาเพิ่มพลังแต่เขาก็ดึงกลับเข้ามาอย่างรวดเร็วเมื่อมองไปที่หยางฉีเขาพูดว่าทำได้ดีมากหยางฉีทำได้ดีมากแผนการและการเตรียมการทั้งมหดังมดรัฐของข้าในโลกล่างก็บรรลุผลในที่สุดและทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเจ้า เครื่องหมายปิดผนึกที่แก่นแท้ของโลกเทพเจ้าได้หายไปแล้วและในที่สุดข้าก็สามารถกลับมามีพลังได้อย่างเต็มที่ ข้ารู้สึกขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือที่เจ้ามอบให้ในโลกเบื้องล่างอาจารย์หยางฉีตอบต้องขอบคุณเจ้าที่ข้าก้าวหน้าไปมากเป็นเรื่องธรรมดาที่ข้าจะตอบแทนอาจารย์ข้าคิดว่าข้าไม่ต้องลงรายละเอียดมากเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องทำต่อไป ตอนนี้เจ้าตื่นแล้วให้พุ่งเป้าไปที่การกลับมามีพละกำลังเต็มที่ราชวงศ์ของเราแข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นเราจึงไม่มีอะไรต้องกลัวจากชนเผ่าจักรวรรดิปีศาจหรือสวรรค์ที่ภาคภูมิใจท่านท่านต้องกลับไปที่ราชวงศ์ที่อยู่คงกระพันและยึดอำนาจกลับคืนมาจะไม่มีใครกล้าต่อต้านเจ้า เมื่อเจ้าควบคุมทุกอย่างได้แล้วเราก็สามารถรวมราชวงศ์ของเราเข้าด้วยกันได้และข้าจะแต่งตั้งเจ้าเป็นที่ปรึกษาของจักรพรรดิ แน่นอนตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันพูดแล้วถอนหายใจเจ้ามีทักษะในการบริหารรัฐมากกว่าข้าหลายเท่าดังนั้นจึงเหมาะสมกว่าที่เจ้าจะจัดราชวงศ์ที่อยู่ยงคงกระพันให้เป็นระเบียบข้าก็ไม่ต้องการโชคชะตาเช่นกันข้าจะใช้ตำแหน่งของข้าอย่างเต็มที่ในฐานะที่ปรึกษาของจักรวรรดิเพื่อรับสาวกมากขึ้นและก่อตั้งสำนักผู้อยู่คงกระพัน ข้าจะเป็นผู้รอบรู้ของจักรวรรดิโดยความรับผิดชอบหลักของข้าคือการสอนข้าจะช่วยประชาชนทุกคนพัฒนาศรัทธาที่ไร้เทียมทานและความสามารถในการต่อสู้ที่อยู่ยงคงกระพันไม่ว่าพวกเขาจะต่อสู้กับสวรรค์โลกหรือมนุษย์พวกเขาจะอยู่ยงคงกระพัน นั่นจะได้ผลอย่างฉีพูดพร้อมพยักหน้าท่านอาจารย์โปรดรวบรวมลูกศิษย์เพิ่มเจ้าจะไม่มีใครเทียบได้ในฐานะปราชญ์แห่งจักรวรรดิและตอนนี้ข้าจะเรียกหาเพื่อนฝึกหัดทุกคนเพื่อทักทายอย่างเป็นทางการ เขาโทรหาพี่ชายคนโตเมฆเวหาวิเศษดาบที่สิบเจ็ดและศิษย์คนอื่นๆจากสมาคมอยู่ยงคงกระพันเก่ามาทักทายพร้อมน้ำตาที่เอ่อล้น อาจารย์ ตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันหัวเราะออกมาในที่สุดเราก็ได้กลับมารวมกันอีกครั้งและสมาคมอยู่ยงคงกระพันก็จะกลับมาผงาดอีกครั้งเรามีเหตุผลอะไรที่ต้องหลั่งน้ำตา สถานการณ์ตอนนี้ไม่สามารถดีขึ้นได้อย่างฉีเริ่มกลิ้งลูกบอลและเขาก็แข็งแกร่งกว่าท่านผู้นำที่เคยเป็นแม้ว่าผู้นำผู้ยิ่งใหญ่จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งเขาก็ไม่สามารถจัดการกับหยางฉีได้ หน้าที่ของเราคือรวมโลกเทพเจ้าให้เป็นหนึ่งเดียวโดยเอาชนะราชวงศ์อื่นทั้งหมดไม่มีเวลาพักผ่อนมากับข้าเพื่อฝึกฝนการฝึกฝนของเจ้าต่อไป ท้ายที่สุดการต่อสู้ที่โหดร้ายกำลังดำเนินไป ด้วยเหตุนี้เขาจึงเริ่มใช้ประสบการณ์อันโชกโชนเพื่อสอนเทคนิคและทักษะใหม่ๆให้กับลูกศิษย์ของเขา ตอนนี้ตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันตื่นขึ้นแล้วอาณาจักรของหยางฉีมีปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนสองคนพวกมันแข็งแกร่งกว่าราชาแห่งเทพมังกรคชสารและจอมมารอยู่แล้วและเหนือกว่าระดับของสวรรค์อันน่าภาคภูมิใจอย่างแน่นอน น่าเสียดายที่สวรรค์ที่ภาคภูมิใจและราชวงศ์สวรรค์นิรันดร์ได้รับการสนับสนุนจากแก่นแท้ของโลกเทพเจ้าซึ่งทำให้สิ่งต่างๆแตกต่างออกไปพวกเขาไม่สามารถถูกมองข้ามได้และหยางฉีรู้ว่าหากเขาไม่ระวังเขาอาจจบลงด้วยการถูกกวาดล้าง สำหรับตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดที่ต้องทำคือรอดูว่าสิ่งต่างๆดำเนินไปอย่างไรในชนเผ่าจักรวรรดิปีศาจ เมื่อปีศาจปะทะกับสวรรค์ที่ภาคภูมิใจอะไรก็เกิดขึ้นได้ท้ายที่สุดมหาปุโรหิตหญิงจะต้องสร้างปัญหาอย่างแน่นอน การกลับมาของตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันไม่ได้ประกาศต่อสาธารณะอย่างไรก็ตามพลเมืองที่ภักดีต่างก็รู้ว่าตอนนี้พวกเขามีปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนแล้วสองคนและมันทำให้พวกเขาดีใจและมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม ชะตากรรมที่ปั่นป่วนอยู่ในส่วนลึกของจักรวรรดิแม้ว่าภายนอกจะไม่มีใครรู้ก็ตาม หยางฉีมองไปยังทิศทางของราชวงศ์สวรรค์นิรันดร์ด้วยรอยยิ้มและเห็นว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจได้สร้างพื้นที่สีเทาที่ทรงพลังขึ้นท่ามกลางชะตากรรมที่ปั่นป่วนของเขา อะไรกัน หยางฉีพึมพำขณะลุกขึ้นยืน นั่นคือผังราชันหมื่นโลก เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เมื่อกลืนกินราชาผู้สังหารอมตะแล้วสวรรค์ที่ภาคภูมิใจก็สามารถควบคุมแผนภูมิราชันหมื่นโลกได้และตอนนี้เขากำลังรวมมันเข้ากับชะตากรรมของอาณาจักรของเขาเพื่อสร้างบางสิ่งที่คล้ายกับโลกนิรันดรของหยางฉีถ้าเขาทำสำเร็จมันจะทำให้หยางฉีบุกเข้ามาได้ยากขึ้นมาก โชคดีที่แผนภูมิราชันหมื่นโลกไม่สามารถเทียบได้กับโลกนิรันดรซึ่งตอนนี้มีห้องโถงแห่งสวรรค์เป็นส่วนสำคัญของมัน ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด การปกครอง หยางฉีกลายเป็นผู้อยู่ยงคงกระพันอย่างแท้จริง ตอนนี้เขาอยู่ในระดับกึ่งไร้ตัวตนทุกอย่างก็ชัดเจนสำหรับเขาเขารู้วิธีจัดการกับกลอุบายทั้งหมดของสวรรค์ที่ภาคภูมิใจและกำลังผลักดันขนาดพลังจิตของเขาไปสู่ระดับล้านล้าน นั่นทำให้เขาไปไกลเกินกว่าแม้แต่ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยพลังของเขาเขาสามารถพิชิตทุกสิ่งที่มีอยู่ได้อย่างแน่นอนสำหรับความตั้งใจและวัตถุประสงค์ทั้งหมดไม่มีใครเทียบได้กับเขา สวรรค์ที่ภาคภูมิใจกำลังรวมแผนภูมิราชาแห่งโลกมากมายเข้ากับชะตากรรมของอาณาจักรของเขาดูเหมือนว่าเขากำลังเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับสงครามล้างผลาญหรือบางทีเขาอาจจะใช้มันเพื่อเสริมสร้างจักรวาลทั้งสิบของเขา ข้าต้องดูอย่างใกล้ชิดว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาทำสำเร็จและฐานการบ่มเพาะของเขาถึงระดับสูงสุดมันจะง่ายยิ่งขึ้นสำหรับเขาที่จะควบคุมมหาปุโรหิตแล้วเธอจะทำอย่างไรกับเรื่องทั้งหมดนี้ แม้ในขณะที่เขาครุ่นคิดถึงสิ่งเหล่านี้เขาก็สัมผัสได้ถึงรัศมีของมหาปุโรหิตหญิงในส่วนลึกของอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ เธอนั่งไม่ขยับเขยื้อนในขณะที่มุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่เกิดขึ้นในราชวงศ์สีหน้าของเธอดูเคร่งขรึมถัดจากเธอคือหยุนไฮหลานผู้ซึ่งกล่าวว่าอาจารย์ดูเหมือนว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจกำลังพยายามหนอมรวมแผนภูมิราชันหมื่นโลกเข้ากับชะตากรรมของอาณาจักรของเขาถ้าเขาทำสำเร็จเขาจะอยู่ในการควบคุมมากขึ้นและเราจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่โต้ตอบมากขึ้น แต่มีอะไรที่เราสามารถทำได้เพื่อหยุดเขาโดยพิจารณาว่าเขามีการป้องกันมากแค่ไหนจากท่าทางอาฆาตในดวงตาของเธอดูเหมือนว่าเธอต้องการที่จะโจมตีสวรรค์ที่ภาคภูมิใจในทันที แผนที่ราชันหมื่นโลกเป็นสมบัติอันทรงพลังที่เป็นของราชาผู้สังหารอมตะหากสวรรค์ที่ภาคภูมิใจกลืนกินมันราชวงศ์จะยิ่งตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอย่างแน่นหนาและเราจะสูญเสียอิทธิพลมากยิ่งขึ้น น่าเสียดายข้าไม่คิดว่าจะมีอะไรที่เราทำได้นอกจากเฝ้าดูว่าสิ่งต่างๆเป็นอย่างไรอย่างเจ้าแห่งความว่างเปล่าดูกังวลเหมือนกันมันแย่เกินไปที่สุกรหยางฉีบังคับให้ข้าใช้ผนึกโชคชะตาของข้ามิฉะนั้นข้าอาจจะสามารถบรรลุถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนได้ในตอนนี้ เจ้ายังเป็นครึ่งหนึ่งของผู้ไร้พรหมลิขิตมหาปุโรหิตหญิงกล่าวพูดตามเหตุผลแล้วเจ้ายังมีโอกาสไปถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนได้ ขณะที่เธอเฝ้าดูชะตากรรมของจักรวรรดิที่หลั่งไหลเข้าสู่แผนที่ราชันหมื่นโลกสีหน้าของเธอก็โกรธมากขึ้นเรื่อยๆสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจนี้กำลังผลักดันสิ่งต่างๆไปไกลเกินไปจริงๆข้าจะไม่ปล่อยให้เขาหนีไปกับเรื่องนี้น่าเสียดายที่ข้าไม่แข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับเขาเพียงลำพังถ้าเรามีปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนอีกคนเราอาจสามารถต่อต้านเขาไว้ได้ ข้ามีแนวโน้มที่จะไปถึงระดับนั้นมากที่สุดอย่างเจ้าแห่งความว่างเปล่ากล่าวทันใดนั้นดูเหมือนเขาจะนึกอะไรบางอย่างออกและหัวเราะออกมา มหาปุโรหิตอย่าบอกนะว่าเจ้าต้องการช่วยข้าทะลวง ข้าไม่เห็นว่าเป็นไปได้อย่างไรวิธีเดียวที่ข้าจะทำได้คือกลืนกินหยางฉีและใช้พลังไร้พรหมลิขิตที่เหลือที่เขามีถ้าข้ากลายเป็นผู้ไร้พรหมลิขิตเต็มตัวข้าก็จะแข็งแกร่งพอที่จะเข้าร่วมสวรรค์ที่ภาคภูมิใจได้อย่างแน่นอนแต่หยางฉีจะไม่ง่ายที่จะฆ่าอาณาจักรของเขามีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเร็วๆนี้และชะตากรรมของมันก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นเรื่องจริงอาณาจักรของหยางฉีพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในโชคชะตาแม้ว่าข้าจะไม่สามารถมองเห็นข้างในเพื่อระบุว่าเกิดอะไรขึ้น สำหรับเธอแล้วโลกนิรันดรและจักรวรรดิจอมปราชญ์ดูเหมือนหินทรงกลมขนาดมหึมาแขวนอยู่กลางความโกลาหลหมุนช้าช้าขณะที่ดูดซับพลังงานโดยรอบมันยังดึงเอาพลังแห่งโลกทวยเทพมาใช้ด้วย เขากล้ามากที่หลอกล่อโลกทวยเทพแบบนั้นมหาปุโรหิตหญิงกล่าวอย่างโกรธเกรี้ยวแก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้าจะต้องโกรธจัดและต้องการให้เขาตายแต่การป้องกันของอาณาจักรของเขานั้นแข็งแกร่งมากและเขาก็เป็นอิสระจากโลกแห่งเทพเจ้าแล้ว เขาได้เปรียบเรามากมายท้ายที่สุดแล้วเราพึ่งพาทรัพยากรของเราจากโลกทวยเทพโดยสิ้นเชิงข้าสงสัยว่าฐานการบ่มเพาะของเขาไปถึงระดับใดแล้ว พูดตามเหตุผลแล้วเขาไม่น่าจะมีปัญหามากในการบรรลุถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนเมื่อเขาทำเช่นนั้นเขาควรจะสร้างเสียงสะท้อนกับสวรรค์และโลกเพื่อให้ข้าสัมผัสได้แต่จนถึงตอนนี้ข้ายังไม่ได้รู้สึกอะไรเลย อาจารย์ลืมเรื่องหยางฉีไปซะหยุนไหหลานพูดพร้อมกัดฟันเราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเขาในภายหลังและเมื่อเราทำเช่นนั้นการฆ่าเขาหรือบังคับให้เขาหนีก็น่าจะเป็นเรื่องง่ายอย่างที่พวกเขาพูดก่อนที่จะป้องกันผู้รุกรานให้สงบภายในเสียก่อน ข้าสัมผัสได้ว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจมีอิทธิพลมากขึ้นและคนรุ่นเก่าก็เข้าข้างเขามากขึ้นเช่นปรมาจารย์แห่งจักรวาลได้พรากจากเราไปแล้วเราต้องฆ่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจโดยเร็วที่สุดทำไมเราไม่ให้ใครยืมมีดแล้วปล่อยให้พวกเขาทำงานสกปรกแทนเราล่ะ โอ้เจ้าหมายถึงใครกันแน่มหาปุโรหิตเอ่ยว่าเราไม่สามารถใช้หยางชีเป็นมีดของเราได้เขาฉลาดเกินไปและนอกจากนี้พื้นฐานการบ่มเพาะของเขายังอ่อนแอเกินไป เขาจะแข็งแกร่งก็ต่อเมื่อเขาสัมผัสถึงโชคชะตาของเขาเท่านั้น ข้าบอกว่าเราใช้ราชาเทพมังกรคชสารและปรมาจารย์ปีศาจใช้พวกมันเพื่อบดขยี้สวรรค์แห่งความภาคภูมิใจนอกจากนี้ตระกูลตูกูและราชวงศ์ที่อยู่คงกระพันดูเหมือนจะได้รับแรงผลักดันใหม่และพลังงานของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นข้าสงสัยว่าตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันได้ตื่นขึ้นแล้วหรือยังถ้าเป็นเช่นนั้นโลกของเทพเจ้าจะถูกแบ่งออกไปอีก อะไรนะตระกูลตูกูราชวงศ์อมตะมหาปุโรหิตหญิงสูงส่งการมองเห็นของเธอไปยังราชวงศ์ที่อยู่ยงคงกระพันและพบว่ามันถูกผนึกแน่นราวกับเต่าในกระดองไม่มีใครเข้าหรือออกซึ่งหมายความว่าไม่มีทรัพยากรไหลบ่าเข้ามา มันเกือบจะเหมือนกับว่าพวกเขามีทรัพยากรที่ไม่มีที่สิ้นสุดในการกำจัด นี่มันแปลกจริงๆอย่างเจ้าแห่งความว่างเปล่ากล่าวไม่มีทางที่ราชวงศ์จะมีทรัพยากรสะสมไว้มากมายราชวงศ์ที่อยู่ยงคงกระพันประกอบด้วยมนุษย์ทั้งหมดซึ่งหมายความว่าพวกเขากำลังใช้ทรัพยากรจำนวนมากก็อย่างแน่นอนและใครๆก็รู้ว่าแค่นั่งกินคนเดียวก็หมดเกลี้ยงได้แม้แต่ภูเขาแห่งความมั่งคั่งพวกเขาไม่สามารถทำในสิ่งที่โลกนิรันดรของหยางฉีทำและผลิตทรัพยากรของตนเองอย่างต่อเนื่อง พวกเขาสามารถและชะตากรรมของราชวงศ์ของพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหนทุกคนที่นั่นดูสงบนิ่งราวกับว่าพวกเขาไม่เกรงกลัวสิ่งใดเป็นสิ่งที่เจ้าอาจคาดหวังได้หากพวกเขามีปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนประจำการอยู่ที่นั่นเป็นไปได้ไหมว่าตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันตื่นขึ้นแล้วจริงๆคนอื่นๆก็ตกใจเช่นเดียวกัน ตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันมีฐานการบ่มเพาะที่ลึกลับและยังไม่ถึงมหาปุโรหิตหญิงกล่าวและเธอก็ฟังดูเป็นกังวลข้าไม่มั่นใจว่าจะรับมือเขาได้ถ้าเขาตื่นทุกคนก็จะเป็นห่วงเขาอย่างไรก็ตามจากสิ่งที่ข้าเห็นข้าไม่คิดว่าเขาเป็นถ้าเขาเป็นเช่นนั้น ราชวงศ์ที่อยู่ยงคงกระพันคงไม่ซ่อนตัวเหมือนเต่าสำหรับทรัพยากรของพวกเขาเป็นไปได้ว่าโลกนิรันดรกำลังช่วยเหลือพวกเขาอยู่ อะไรนะหยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าพูดด้วยความตกใจเจ้ากำลังบอกว่าหยางฉีทำข้อตกลงกับราชวงศ์ที่อยู่ยงคงกระพันเหรอเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้หยุนไฮหลานพูดอย่างเย็นชาหยางฉีต้องการความช่วยเหลือจากตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันเพื่อรักษาอาณาจักรของเขาให้ปลอดภัยและตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันต้องการทรัพยากรของหยางฉี มันสมเหตุสมผลดีสำหรับพวกเขาที่จะบรรลุข้อตกลงแม้ว่าข้าจะไม่กังวลมากเกินไปพวกเขาจะลงเอยด้วยการวางแผนต่อสู้กันอย่างแน่นอนและจะจบลงด้วยการทำให้หยางฉีและอาณาจักรของเขาอ่อนแอลงนอกจากนี้ถ้าพวกเขาทำงานร่วมกันด้วยความจริงใจทำไมพวกเขาถึงไม่รวมอาณาจักรของพวกเขาทำไมพวกเขาถึงปล่อยให้สิ่งต่างๆเหมือนเดิม แม้ว่าการวิเคราะห์ของหยุนไฮหลานจะดูสมเหตุสมผลแต่จริงๆแล้วเธอกำลังเล่นอยู่ในมือของหยางฉี ท้ายที่สุดแล้วเหตุผลที่เขาไม่รวมอาณาจักรเป็นเพราะเขาไม่ต้องการให้ชะตากรรมที่ไม่บริสุทธิ์มาเปื้อนโลกนิรันดรของเขาแน่นอนว่าตอนนี้ตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันตื่นขึ้นแล้วการแก้ไขปัญหานั้นจึงเป็นเรื่องง่ายแต่เขาก็ยังต้องการให้ม่านควันลอยขึ้น หากพวกเขารวมอาณาจักรเข้าด้วยกันและเปิดเผยว่าพวกเขามีปรมาจารย์สองคนกึ่งไร้ตัวตนก็เท่ากับว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจมหาปุโรหิตราชาเทพมังกรคชสารและปรมาจารย์ปีศาจจะค้นพบและพวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อทำลายล้างพวกเขา การรักษาจุดอ่อนไว้ด้านหน้าไม่ได้รับประกันว่าผู้คนจะเพิกเฉยต่อพวกเขาแต่อย่างน้อยก็ให้เวลาเตรียมตัวมากขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นที่หยางฉีจะขยายอาณาจักรของเขา นอกจากนี้เขาสามารถทำให้คนภายนอกดูเหมือนอาณาจักรของเขาและราชวงศ์อมตะกำลังดิ้นรนเพื่ออำนาจเหนือกว่า จนถึงตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ในอดีตเขาต้องการให้ข่าวเกี่ยวกับอาณาจักรของเขาแพร่กระจายออกไปเพื่อให้ผู้คนแห่แหนเข้าร่วมกับเขาแต่ตอนนี้เขามีลัคนาของเขาซึ่งไม่ได้เชื่อมต่อกับโลกแห่งเทพเจ้าและเขาได้ตั้งตนเป็นอิสระจากโลกแห่งเทพเจ้านั่นหมายถึงแก่นแท้ของเทพโลกควบคุมเขาน้อยลงเรื่อยๆเอาล่ะข้าจะไปพบราชาแห่งเทพมังกรคชสารและปรมาจารย์ปีศาจมหาปุโรหิตกล่าวพลางลุกขึ้นยืน ไม่ครับอาจารย์หยุนไหลหลานกล่าวจากนั้นเธอก็ยิ้มข้าขอแนะนำให้เจ้าและหยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าไปด้วยกันบอกราชาเทพมังกรคชสารและปรมาจารย์ปีศาจว่าเจ้าต้องการโค่นล้มสวรรค์ที่ภาคภูมิใจข้าเขาแต่หยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าต้องก้าวเข้าสู่ระดับกึ่งไร้ตัวตนก่อนเจ้าไม่สามารถทำเองได้แต่ถ้าพวกเขาช่วยเจ้ามันจะเป็นไปได้อย่างแน่นอน อาใช่นั่นฟังดูดี มหาปุโรหิตหัวเราะเบาๆนั่นสินะไหหลานข้าต้องทำทั้งหมดนี้ให้คุ้มค่าสำหรับเจ้าด้วย ตกลงหยุนไหหลานกล่าวข้าจะเชื่อการตัดสินใจของท่านปรมาจารย์ หยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าเจ้ามากับข้า หวือ ทั้งสองคนหายไปในอากาศขณะที่พวกเขามุ่งหน้าไปยังทิศทางของชนเผ่าจักรวรรดิปีศาจ ในที่สุดเจ้าก็พบกับจุดจบสวรรค์ที่ภาคภูมิใจหยุนไหหลานคิดด้วยรอยยิ้มไร้กาจปรากฏบนใบหน้าของเธออย่างไรก็ตามครู่ต่อมาเธอก็กัดฟันพูดแน่นอนข้าจะไม่ปล่อยให้หยางฉีหลุดมือไป ฮือฮือหยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าเจ้าคิดจริงๆหรือว่าอาจารย์ของข้าใจดีมากที่ช่วยให้เจ้าไปถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนอย่างอิสระเมื่อเจ้าทำสำเร็จข้าจะฉีกเปลือกร่างกายของเจ้าออกและได้รับสถานะผู้ไร้พรหมลิขิตของเจ้าข้าจะกลืนกินทั้งเจ้าและหยางฉี เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ